สวัสดีค่ะแม่กันค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะวันนี้แม่กันจะพามากินส้มตำหอยหวานกุ้งเผากันค่ะทุกคนค่ะ หอยหวานตัวใหญ่น่ากินมากเลยค่ะ กุ้งเผาส้มตำมาแซ่บๆด้วยกันค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ นัวมาก นึกอยากกินหอยหวานกับส้มตำ อร่อยเคี้ยวกรุบๆ มะเขือเทศเหลือง หวาน กุ้งเผา มันกุ้ง มันมาก หอมมัน มือสั่น หิวข้าว ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กิน อันนี้จะบ่ายโมงแล้ว ก็เลยพักกินข้าวก่อน แซ่บมาก โอ้ เวลาหิวข้าวแล้วมือสั่นเนาะ มือเป็นแผล แซ่บมาก โอ้ย มันเยิ้มๆ หวานหวาน กีวี ทับทิมหอมมาก ชอบกินทับทิมกับพีชค่ะ ดูนี่ กระเพาะ มันเยิ้มๆ กุ้งสดเนื้อเด้งมาก มัน เอาละค่ะทุกคนคะ เดี๋ยวคลิปนี้แม่กันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแม่กันได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ